สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะร้านชื่นชมพระบ้านของเรานะคะ มีพระสวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ พี่จ๋าสนใจนะคะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ สอง ห้า แปด สอง นะคะ พี่พี่จ๋าอ่า ไอ ดี ไลน์ นะคะ จะเป็น T O O N นะคะ N U N แล้วตามด้วย สองห้าสามศูนย์ นะพี่พี่นะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ จัดส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะคะ ยังไงร้านของเราก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามนะพี่พี่จ๋า เพื่อที่จะไม่ให้พลาด อี พี ต่อต่อไปนะคะ อ่า วันนี้นะคะ ร้านของเรามีพระสวยๆมาแบ่งปันกันหลากหลายเลยนะคะ พี่พี่ขาดูกันไปเรื่อยๆเนาะ ดูให้ชอบนะคะ ดูให้ใช่นะคะ ถูกใจองค์ไหนรายการไหนก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลย น้องพร้อมรับสายนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะพี่ๆจ๋า อ่า แต่ถ้าจากพี่ๆคนใดนะ อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องบอกกติกานิดนึงนะคะ พี่ๆจ๋า อ่า รบกวนนิดนึงนะคะ พี่ๆท่านใดนะ โทรมาปิดหรือว่าอาจจะแอดไลน์มาปิดนะคะ น้องรบกวนบอกวันที่นะคะ หรือแจ้งวันที่หรือว่า อี พี ให้น้องสักนิดนึงนะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบว่า อ่า คลาดเคลื่อนกันนะคะ เวลาส่งของไปหาไปให้นะพี่ๆจ๋า อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เดี๋ยวเรามารับชมรายการแรกกันเลยพี่ๆขารายการแรกนะคะนี่ จะเป็นนะคะเม็ดแตงนะคะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆขาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆขานี่ สวยเดิมเลยพี่ๆขาสวยเดิมเลยนี่นะคะ นี่นะพี่จ๋าสวยเดิมเลยนะคะ หลวงปู่ทวดนะ เม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ๆขาเล็กๆกระทัดรัดนะคะ สวยๆเดิมๆกันเลยพี่ๆจ๋าดูนะ เดี๋ยวนะคะ นี่นะพี่ๆขาดูนะ สวยเดิมเลยอุ๊ยอุ๊ยโทษทีค่ะพี่ๆวันนี้เหมือนร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์เนาะพี่ๆจ๋าเนาะยังไงก็ต้องขออภัยกันเป็นณที่นี้ด้วยเนาะอดนอนมาหลายวันเลยนะคะ นี่นะพี่ๆจ๋าเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะพี่ๆขาน้องดูว่าเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะ เนื้ออัปปาก้าน่าจะ อ่าอัปปาก้าชุบนิกเกิลหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าสวยเดิมเลยค่ะพี่ๆจ๋าดูนะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเศรษฐีนะหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะพี่ๆขานี่เป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเหรียญนี้ออกปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะนี่ เหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะพี่ๆขาดูนะนี่ เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะนี่อักขระด้านหลังนะคะ คมชัดนะพี่ๆขาคมชัดเนาะ นี่นะคะ ด้านหน้านะคะตัวหนังสือก็คมชัดนะพี่ๆขาดูนะคะ สวยเดิมเลย รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันค่ะพี่ๆขาสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นปิดตานะพี่ๆขาปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะพี่ๆขาดูนะนี่ หน้าเหรียญสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าปิดตาหลวงพ่อแก้วปีหนึ่งเก้านะนี่ นี่นะคะ จะมีเหน็มคล้ายๆเม็ดผดขึ้นด้านหน้าเหรียญนะพี่ๆขา นี่นะคะ อักขระยันด้านหลังคมชัดนะพี่ๆขาขอบด้านข้างก็สวยนะ สวยเดิมเลยนะคะพี่ๆขาสวยเดิมเลย นี่ดูนะ นิ้วมือเต็มๆกันเลยนะคะพี่ๆนะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปนี่ค่ะจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะพี่ๆค่ะหลวงปู่หมุนนะคะวัดบ้านจานนะด้านหลังเป็นพรมสี่หน้านะคะพี่ๆค่ะ เหรียญร้อยแปดปีนะคะหลวงปู่หมุนนะนี่เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆด้านหลังเป็นพรมสี่หน้านะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงแบบสวยๆเลย ขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะออกปีสองห้าสี่ห้านะคะพี่ๆจ๋าดูนะ รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันจ้าพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญระฆังนะหลวงพ่อพรหมนะคะวัดช่องแคนะพี่ๆขาดูนะ รายการนี้น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่ๆขานี่ เดี๋ยวนะ รายการนี้เป็นบล็อกสอชอนะคะพี่ๆขาบล็อกสอชอพิมพ์ชอสั้นนะนี่ นี่นะสวยเดิมเลยพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นพระผงของขวัญนะคะนี่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะพี่ๆขาเก่าๆกันเลยนะ นี่นะคะเคลือบแลกเกอร์มาแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆขาเคลือบแลกเกอร์มาแบบสวยๆเนาะ นี่นะคะ สวยเดิมเลย นี่นะพระผงของขวัญนะคะรายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทจ้าพี่พี่ขาสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะคะเหรียญเสมาหลวงพ่อจงนะคะวัดหน้าต่างนอกนะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะนี่พี่จ๋าสวยเดิมเลยเก่าๆกันเลยนะ ออกปีสองสี่ แปดห้านะพี่พี่จ๋าสองสี่แปดห้าดูนะ เก่าๆกันเลยจ้าพี่พี่ขาดูนะคะสวยเดิมเลย รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาสี่ร้อยบาทเนาะวันนี้ไปกันแบบไวๆนิดนึงนะคะพี่พี่จ๋านี่ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่คำคณิงนะคะพี่พี่จ๋านี่นะคะเหรียญเหรียญนี้เป็นรุ่นแรกนะ รุ่นแรกนะคะพี่พี่ขามาเป็นเนื้อลมดำมาแบบสวยๆเลย เหรียญหลวงปู่คำคณิงนะออกปีสองเจ็ดนะพี่พี่ขาปีสองเจ็ดนะคะดูนะหูห่วงปิ้นๆกันเลยนะคะพี่พี่ขาหูห่วงปิ้นๆกันเลยเนาะ นี่นะขอบด้านข้างก็สวยนะ นี่นะคะ หลวงปู่คำคะนิ้ง รายการนี้น้องขอไว้ที่อ่าเอาที่สี่ร้อยบาทแล้วกันค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นหลวงปู่สอนนะคะพี่ค่ะเป็นหลวงปู่สอนนะวัดเสริงสางนะคะพี่พี่ค่ะมาแบบเป็นเนื้อลมดำสวยๆกันเลยนะนี่ นี่นะคะ สวยเดิมเลยนะพี่พี่จ๋าเก่าๆกันเลยนะ ตัวหนังสือคมชัด รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทแล้วกันค่ะพี่พี่ค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่พี่ขาวัดสะพานสูงนะพี่พี่ขานี่ หลวงปู่เอี่ยมนะคะนี่เก่าๆกันเลยพี่พี่ขาเหรียญนี้เก่าเลยนะ นี่หลังยันห้าสวยๆเก่าๆกันเลยพี่พี่จ๋า นี่นะคะ รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทจ้าพี่พี่ขาสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อนอนะคะนี่พี่พี่จ๋าหลวงพ่อนอ น่าจะเป็นวัดกลางท่าเรือไหมถ้าจำไม่ผิดนะพี่พี่ขา นี่นะเป็นเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะจ๊ะพี่พี่จ๋าดูเนี่ยด้านหลังนะหลังจะไม่ค่อยเรียบนะคะพี่พี่ขาหลังจะไม่ค่อยเรียบเนาะ ดูนะพี่พี่ขา รายการนี้น้องขอไว้ที่สี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนั่งพานนะคะหลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่นะพี่พี่ขา นี่นะออกปีหนึ่งแปดนะพี่ขานี่เหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะคะเนื้อลมดำมาแบบสวยๆนะคะหลังยันแปดทิศนะพี่พี่ขาหลังยันแปดทิศนะดูในเก่าๆกันเลยนะ ขอบด้านข้างก็สวยพี่พี่จ๋า นี่นะ สวยเดิมเลยพี่พี่คะรายการนี้น้องขอไว้ที่สี่ร้อยบาทจ้าสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะวัดสามเรือนนะคะพี่พี่ขาดูเนี่ย เหรียญนี้รู้สึกว่าจะออกปีสองสี่เก้าสี่นะนี่มาเป็นเนื้อทองแดงสวยๆเลยหูกลางๆยันๆกันเลยนะ นี่นะคะด้านหลังก็สวย นี่จมูกคมชัดนะคะปากคมชัดเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะคะ รายการนี้น้องขอที่สี่ร้อยบาทละกันค่ะสี่ร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆค่ะหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะหลังยันสี่นะพี่ๆค่ะ นี่นะคะ มาแบบเนื้อทองแดงสวยๆเลย <coughs> นี่นะคะหลังยันสี่สวยๆเลยนะพี่ๆจ๋า นี่นะ รายการนี้นะคะน้องขอไว้ที่สี่ร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะสี่ร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะพี่ๆจ๋าวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะคะหลังยันห้ามาแบบสวยๆนะคะเนื้อทองแดงเลยนะพี่ๆจ๋าดูนะนี่ หน้าเหรียญแบบเนื้อเหรียญสวยมากนะคะออกปีสองห้าศูนย์ห้านะคะนี่หลังยันห้าสวยๆเลยพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อสงฆ์ นี่นะ รายการนี้นะคะน้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะวัดพญาตนะพี่ๆค่ะนี่ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต เหรียญนี้ออกปีสองสี่หกเก้านะพี่ๆค่ะ นี่นะเป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ๆค่ะพิมพ์ขอเบ็ดเนาะนี่จะมี ตรงขอเบ็ดนะมีเส้นขีดนะพี่ๆค่ะ นี่นะคะตัวไอจะมีขีดนะคะตรงบอใบไม้นะพี่ๆขานี่ นี่นะคะ มีขีดเต็มเลย รายการนี้นะคะพี่จ๋าน้องขอที่ห้าร้อยบาทแล้วกันค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นนี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่ะพี่จ๋าแป๊บหนึ่ง นี่นะคะพี่ขาจะเป็นพระปิดตานะคะพระปิดตาวัดหนองม่วงเก่านะหลังยันห้านะคะเนื้อทองแดงสวยๆเลย นี่นะ นี่นะพี่ขาเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆด้านหลังอย่างยันห้านะพี่ขาดูนะ ปิดตาวัดหนองม่วงเก่านะคะเนื้อทองแดงนะคะพี่พี่ขาเหรียญนี้ออกปีสองสี่แปดเจ็ดนะ เก่าๆสวยๆกันเลยพี่พี่ขา รายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเลยนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญผ้าปากนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่พี่ขา นี่ เนื้อกระไหลทองมาแบบสวยๆนี่นะคะเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญเลื่อนนะคะพี่พี่ขาเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะ นี่ออกปีศูนย์แปดพี่พี่ขาออกปีศูนย์แปดนะ เนื้อกระไหลทองสวยๆเลยนะคะพี่พี่จ๋า เป็นผ่าปากคมชัดเลยนะพี่ๆนะรายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะพี่ๆจ๋าวัดประดู่ชิมพีนะคะ นี่มาแบบสวยๆเดิมๆกันเลยตัวหนังสือคมชัด เหรียญนี้ออกปีอะไรเนี่ยออกปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะพี่พี่จ๋าดูนะ นี่นะคะ ขอบด้านข้างก็สวยด้านหน้าก็สวยตัวหนังสือยิ่งคมชัดนะพี่พี่จ๋าดูนะเนี่ย รายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ค่ะห้าร้อยบาทเลยนะ รายการต่อไปค่ะพี่พี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยนะคะ วัดโคสิตารามนะพี่พี่ขาด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะ เป็นเนื้อ ทองแดงสวยๆนะคะพี่พี่ขานี่ด้านหน้าจะมีเม็ดผดขึ้นนะคะนี่มีเม็ดผดขึ้นเห็นเด่นชัด ด้านหลังเป็นหนุมานออกปีสองห้าสองหนึ่งนะพี่พี่ขาเดี๋ยวนี้เนี่ยด้านหลังก็มีเม็ดผดเนาะ นี่นะคะ ด้านหลังก็มีเม็ดผดนะ นี่นะรายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะพี่พี่จ๋าวัดบางเหี้ยนะนี่เป็นเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเหรียญนี้จะเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะเหรียญนี้ออกปีสองสี่แปดสามนะคะพี่พี่จ๋าเนื้อทองแดงสวยๆเลย นี่นะคะด้านหลัง จะมีขีดนะเห็นปะ นี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมมาแบบสวยๆนะคะขอบกระบอกเลยนะคะพี่พี่จ๋า นี่นะขอบกระบอกเลย รายการนี้นะคะพี่พี่ขาน้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขา ห้าร้อยบาทนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญจอบใหญ่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะพี่พี่จ๋านี่ เดี๋ยวนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะคะพี่พี่ขา นี่นะนี่เนื้อกระไหลทองมาแบบสวยๆกันเลยนะนี่นะคะ เหรียญนี้ออกปีสองห้าหนึ่งห้านะคะพี่พี่จ๋านี่หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะหูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย นี่นะคะเนื้อสวยๆนะขอบด้านข้างก็สวยนะคะพี่พี่จ๋ารายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเหนียงนะคะหลวงพ่อเหนียงวัดสองพี่น้องนะพี่พี่ค่ะ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะคะนี่รายการนี้ออกปีสองสี่หกแปดนะเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะตัวหนังสือคมชัด นี่นะคะตัวหนังสือด้านหลังก็คมชัดนะคะอักขระยันสวยเดิมเลยนะคะหลังยันใบพัดสวยๆเลยนะคะพี่พี่จ๋า นี่ดูขอบด้านข้างเนี่ย ก็สวย นี่นะคะ นี่นะ สวยเดิมเลยนะคะพี่พี่จ๋าหน้าตาคมชัดเลยนะรายการนี้นะคะน้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านเขียวนะคะวัดหรงมนนะพี่พี่ขานี่ เนื้อกระไหลทองมาแบบสวยๆเลย นี่นะคะตัวหนังสือคมชัดนะคะตัวหนังสือสวยมาก นี่นะคะเหรียญนี้ออกปีสองห้าหนึ่งสามนะพี่พี่จ๋าดูนะคะนี่ นี่นะคะ โหห่วงปิ้นปิ้นกันเลยนะพี่พี่จ๋าดูนะ นี่นะคะ ขอบด้านข้างก็สวยนะพี่พี่ขาขึ้นกล้องนะคะเงาเงากันเลยนะ รายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแจ่มนะคะนี่เหรียญหลวงพ่อแจ่มนะนี่ด้านหลังเป็นสิงห์นะ นี่นะคะเหรียญหลวงพ่อแจ่มเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะคะพี่พี่ขานี่จะมีเส้นขีดนะนี่ ตรงบ่านะคะพี่พี่จ๋า วัดวังแดงเหนือนะคะพี่พี่ขาออกปีศูนย์แปดนะพี่พี่ขาเหรียญนี้ออกปีศูนย์แปดนะนี่จะมีเส้นขีดผ่านะคะตรงรอเรือเลยค่ะสวยเดิมเลย นะคะด้านหลังเป็นสิงห์นะพี่พี่จ๋า เหรียญนี้สวยจริงๆนะคะพี่พี่ขาสวยนะ นี่นะ สวยมากรายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปนะคะจะเป็นหลวงเหรียญหลวงปู่โอภาสีนะพี่พี่ขานี่เป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะพี่พี่ขาหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะ เป็นเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยหลวงปู่โอภาสีนะคะ นี่ หูกลางๆนะคะพี่พี่ขานี่ตัวหนังสือด้านหลังคมชัดนะคะ นี่นะ นี่เป็นเหรียญหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะคะ ขอบด้านข้างสวยคมชัดเลยนะคะพี่พี่จ๋ารายการนี้นะคะน้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่พี่จ๋าวัดหนองโพนะ นี่หลังยันห้าสวยๆกันเลยค่ะเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆกันเลยนะพี่พี่จ๋าดูนะ นี่นะคะ ดูในอักขระยันสวยเดิมเลย นี่หลังยันห้าสวยๆนะคะนี่มีหูในตัวนะ นี่นะคะจะมีเส้นขีดนะคะนี่ตรงดอกจันนะจะเป็นหนังสือตรงนะคะพี่พี่ขาหนังสือตรงดอกจันโค้งออกปีสองสี่แปดสองนะ <coughs> นี่นะคะ รายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทละกันค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญนาคปกพี่พี่ขาเหรียญปกใหญ่นะหลวงปู่ทิมนะคะอิสลิโกนะหลังยันห้ามาแบบสวยๆเลยพี่ๆจ๋า นี่นะคะเนื้อทองแดงสวยเดิมเลย นี่หลังยันห้าสวยๆเลยนะคะปกใหญ่นะคะพี่ๆจ๋า หลวงปู่ทิมอิสลิโก นี่นะ รายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจืดนะพี่ๆค่ะหลวงพ่อจืด เป็นพระนี่เหรียญเสมาหลวงพ่อจืดนะวัดเขาถ้ำ วัดถ้ำเขาเขาภูนะพี่ๆค่ะดูนะนี่ เหรียญเสมานะพี่ๆค่ะหลวงพ่อจืด นี่นะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะ พระสายใต้มาเลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่จันทร์นะคะวัดศรีเทพนะนี่หู หูห่วงปิ้นปิ้นกันเลย เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะออกปีสองพันห้าร้อยนะคะนี่ด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนแบบเส้นสายฝนไหมเขาเรียกเส้นสายฝนไหมด้านหลังเหรียญเต็มไปหมดเลยนะคะพี่พี่จ๋านี่ขอบด้านข้างก็สวย นี่นะคะคมชัดเลยนะพี่พี่ขารายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะคะวัดสวนขันนะรุ่นหนึ่งนะพี่พี่ขาเนื้อรมดำมาแบบสวยๆนะคะเหรียญนี้เป็นพิมพ์สองขอบนะพี่พี่ขาพิมพ์สองขอบเนาะ ดูอักขระยันด้านหลังนะพี่ขาสวยเดิมมากเลย นี่นะด้านหน้าเหรียญก็สวยนะคะ นี่ รายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพี่พี่ขาวัดเขาบันไดอิฐนะนี่ เนื้อรมดำมาแบบสวยๆเหรียญนี้ออกปีสองห้าศูนย์สามนะคะพี่พี่ขา นี่นะคะจะเป็นบล็อกสายฝนนะเนี่ยเห็นเด่นชัดสายเส้นสายฝนเลยนะ เนื้อรมดำมาแบบสวยๆนะคะนี่ที่ หูนะคะจะมีรอยตำหนินะคะ สวยเดิมเลยพี่พี่จ๋า นี่ขอบด้านข้างก็สวย นี่นะคะรายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่จ๋าห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญใบขี้เหล็กนะหลวงปู่แพ้ววัดกำแพงแสนนะพี่พี่ขา เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะ นี่จะตอกโค้ดนะคะไว้ที่ด้านหน้านะ ออกปีสี่เจ็ดนะคะจะเขียนด้านบนไว้ว่าคำว่าปลอดภัยนะพี่พี่ขาวัดกำแพงแสนพิเศษนะคะพี่พี่ขาดูนะ นี่ด้านหน้าเหรียญก็สวย นี่นะรายการนี้น้องขอที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะวัดเครือวันนะพี่ๆค่ะด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะพี่ๆจ๋านี่ เนี่ยดูนะตัวหนังสือคมชัดจะมีเม็ดผดขึ้นที่ด้านหน้าเหรียญนะพี่ๆค่ะนี่เต็มไปหมดเลยเนาะนี่ นี่นะคะออกปีสองสี่สามสี่นะคะพี่ๆค่ะเนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเขาจะเขียนว่าลาภผลพูนทวีมีสุขนะ ด้านหลังเป็นภาพปิดตาสวยๆเลย นี่นะคะเม็ดผดนะคะเต็มเลยพี่ๆจ๋า รายการนี้น้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะห้าร้อยบาทเนาะ รายการต่อไปรายการสุดท้ายนะคะพี่ๆขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนื่องนะคะวัดจุฬามณีนะนี่หลังยันห้ามาแบบสวยๆเนื้อทองแดงเลยนะคะ นี่ต่อโคตรนะใหญ่ไว้ที่สังคตินะพี่ๆจ๋าดูนะ เนื้อทองแดงมาแบบสวยๆเลยนะคะหลังยันห้าเดี๋ยวนี้ออกปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะ นี่นะ นี่นะคะหน้าตาคมชัดเลยนะคะพี่ๆจ๋าดูนะ รายการนี้นะคะน้องขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆจ๋าห้าร้อยบาทเนาะค่ะพี่ๆค่ะดูให้ชอบกันก่อนนะคะดูให้ใช่นะถูกใจองค์ไหนรายการไหนก็สามารถโทรมาปิดกับน้องได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์เก้าเก้านะคะสองหนึ่งสี่สองห้าแปดสองนะ ไอ ดี ไลน์จะเป็น T W O N N U N แล้วตามด้วยสองห้าสามศูนย์นะคะพี่ๆขาอย่าลืมนะคะร้านของเรานะมีบริการเก็บเงินปลายทางจะส่งฟรีทุกรายการไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้นนะยังไงฝากพี่ๆที่เข้ามาใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้น้องลากันไปก่อนนะสวัสดีค่ะ